Take your mark.
กลุ่มบริษัทอีซูซุตังปักอุบล ร่วมกับโรงเรียนนารีนุกูล นารีนุกูลสมาคม สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนนารีนุกูล มูลนิธิช่วยเหลือนักเรียน นารีนุกูล ร้านเจซีอะไหล่และสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีซูซุตังปักนารีนุกูลสปรินท์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชิงถ้วยรางวัลสโมสรยอดเยี่ยม และนักกีฬาดีเด่น จากผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ กองทัพบก และที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่สองพลโทนิรุตเกษสิริ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สระว่ายน้ำโรงเรียนนารีนุกูล